ชุดตู้ WARTECH นะครับอ่าตู้ WARTECH สิบแปด นิ้วนะครับสองใบครับซึ่งอาจารย์นะครับมาจากเขาวงนะครับ เป็นของโรงเรียนนะครับ มาซื้อชุดนะครับ เครื่องเสียงนะครับจะมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออาจารย์จะมีชุด rack ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นี่จะมีตัว power cross แล้วก็ อี คิว แล้วก็ mixer ก็เป็นของ Soundcraft อย่างดีนะครับ ของแท้ด้วยนะครับ อี คิว นะครับ Modify cross ของ MyNBE Power ก็เป็นของแบรนด์ Pro Eurotech นะครับ Pro สี่พันห้าร้อย สี่ Channel นะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์ก็มาอัปเกรดนะครับ เป็นตู้ WARTECH นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับสองใบใบหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ของแท้บริษัทนะครับ ตัวนี้แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นตัวแท้งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ทรงลายเล่นะครับ แล้วก็ตัว power amp ที่อาจารย์อัปเกรดก็จะเป็นตัว MICROTECH นะครับ เอ็ม ที เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ แล้วก็มีอันนี้ของอาจารย์นำมานะครับสองตัวของร้านเราก็จะมีแค่ power amp แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับในเซตนี้แล้วก็สายสัญญาณต่างๆนะครับ อาจารย์ก็มาไกลนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็ลองฟังเสียงครับลองฟังเสียงชุดนี้ดู
เอิ้นสั่งน้องเอิ้นสั่งน้องพาพี่น้องมวลซืนกันต่อครับ เชือบเชือบเชือบ แม่นจากบางป่า กำไปทางอีสาน ขึ้นพอตาวันแฟนอายที่อยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งแนวน้ำตา ยามเมื่อไรป่าห้องหวนอยู่เทิงบน แนมบนน้ำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแลง นอคำแทงคือสิกลุ่ม ใจสับสน ทา ก็ลา ทาทาทาก็ลา ทาอายอีกบ่ดน จะกลับมาหาหน้ามน อย่ามองบนในหัวใจ อายขึ้นหอดเจ้า คือนางขึ้นหอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้ น้องพี่ฟ้าที่ป่าเงา
ครับสำหรับในเซตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยตู้ sub bass นะครับตัว WARTECH นะครับสองใบแล้วก็เสียงกลาง หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ สองใบแล้วก็ power amp นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับเพราะชุดตู้เราก็มีแยกขายนะครับ ก็สนใจก็รีบทักแชทมาครับผม